สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วง First Marathon ค่ะ ก็คือเป็น EP พิเศษนะคะ ที่อ้อม มาเจอเพื่อนๆวันนี้นะคะ เพราะว่าอ้อมอยากมาแชร์ประสบการณ์การวิ่ง First Marathon ของอ้อมนะคะ จริงๆการซ้อมมาราธอนก็คือจบไปเรียบร้อยแล้วเนาะกับ 12 week ของเราที่
อืม
ซ้อมไม่ถึงนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่อ้อมอยากมาแชร์ก็คือใน race นะคะ อ้อมเจออะไรบ้างและอ้อมเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ คือจริงๆก่อนหน้านี้อ้อมอัดคลิป week 12แชร์เกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้า race ไปแล้วเนาะหลังจากที่รับ bib แล้วก็เตรียมอะไรไปบ้างใน
อืม
race นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เตรียมไปนะคะ ก็มีที่ได้ใช้แล้วก็ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอากลับมาเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ว่าใน race เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างและอ้อมเจอปีศาจไหมแล้วก็อ้อมมีวิธีการแก้ปัญหาใน race แต่ละกิโลยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวอ้อมขอพูดถึง เขาเรียกอะไรอะ ย้อนหลังการเตรียมตัวนิดนึงเนาะว่าอ้อมเอาอะไรเข้า race บ้างนะคะ ก็คืออ้อมจะพกกระเป๋าโดเรมอนเนาะก็คือถ้าคนที่ดู First Marathon week 12 ก็จะเห็นกระเป๋าใบนี้
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็คือเกินความจำเป็นนะคะเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่ากระเป๋าใบนี้มันเกินความจำเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูนะคะ คืออ้อมเอาไปเพราะว่ามันต้องใส่เจลเยอะเนาะวันนั้นอ้อมเอาเจลไป3ซอง แล้วก็กินใน race 2ซอง แต่ว่าพี่มินอะเอาเจลไปกิน ก่อนแค่1 ซอง
ก่อนใช่นะ
ใช่ แล้วก็ที่เหลือพี่มินคือไปกินใน race หมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวก็จะได้ไม่หนักเนาะ
อืม
แต่ว่าอ้อมก็คือกลัวว่าเฮ้ยเราจะกินเจลกิโลที่เท่าไหร่ คือมันก็มีการวางแผนอ้อมอะเป็นคนกินเจลกิโลที่8ตั้งใจนะคะจริงๆทุก8กิโลประมาณนั้นก็จะเริ่มกินกิโลที่8กิโลที่14แต่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ตามแผนแล้วนะคะ ส่วนของพี่มินก็จะกินกิโลแรกที่กิโลที่
14
14แล้วก็พี่มินเอาไป
อืม ประมาณ เอาไว้สอง
2 ซอง ก็คือในเล็กก็คือไป2ซองกินเก็บ4ก่อน1ซอง
ใช่
แล้วก็เก็บไปกินกิโลที่เท่าไหร่อีก
กิโล ที่ประมาณ20
20แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแจกกิโลที่
20 20 24
24อีกครั้งหนึ่งเนาะ
อืม ใช่
24พี่บินก็ไปอีก
สองฟอง
2ซองก็เป็นกินกิโลที่24 1ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กิโลที่สุดท้าย
20 ก็กินเลยเอาแล้วก็กินเลยก็มีอีกอย่างหนึ่งประมาณกิโลที่ประมาณ30
เนาะก่อนขึ้นก่อนตรงที่พักเราพักยาวๆใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ 30
ใช่ก็คือเรากินทั้งหมดอ้อมกินประมาณ4ซองนะคะใน race พี่มินก็กิน4ซองเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนวิ่งก็คือกินคนละ1ซองนะคะก่อนวิ่งเนาะก็คือณตอนที่เข้า race อะคือจริงๆอ้อมอยากเตรียมตัวกินดีๆเนาะแต่พอเข้า race แล้วเรารู้สึกว่า น้ำเขามีให้เรากินเยอะจนอิ่มอะ
อืม
น้ำมีเยอะคือน้ำแบบว่าทุก 2 กิโลแต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งกินน้ำไปเราเจอน้ำอีกแล้วเราก็กินคืออ้อมอะกับพี่มินอะจะกินน้ำทุกจุดที่เขามีให้เลยนะคะเพื่อนๆ
ใช่ทุก 2 กิโล ทุกจุดประมาณทุกจุดครับ
แต่แล้วแต่จุดนะคะว่าจุดไหนกินจิบจุดไหนแบบเยอะหน่อยจุดไหนพักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแผนการวิ่งของอ้อมเนาะก็คือเป็น แบ่งเป็น4เซตก็คือเซตแรกเนี่ยจะเป็น15กิโลเซตที่2 15กิโลเซตที่3 10กิโลแล้วก็เซตสุดท้าย2กิโลนะคะแต่มันก็ มีการปรับเปลี่ยนเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าพออยู่ใน race จริงๆอ่ะด้วยเราอ่ะไม่เคยวิ่งมาราธอนแรกและเราต้องวิ่งมาราธอนคนเดียวประมาณ21กิโลแล้วพี่มินตามมาเจออ้อมประมาณกิโลที่
22
22นะคะก็คือหลังจากนั้นอ่ะก็คือพี่มินก็คอยประคองเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงแรกที่เราวางแผนเราก็พยายามทำให้ถึงแผนก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวอ้อมขออนุญาตเล่าย้อนก่อนนะว่าอ้อมเอาอะไรเข้าไปใน race บ้างนะคะก็คือมีกระเป๋าแล้วก็มีเจลเนาะซึ่งในเจลก็คืออย่างที่บอกว่าอ้อมเอาไปทั้งหมด3ซองนะคะ3ซองแต่ว่าที่เห็น2ซองเนี่ยก็คือมันกลับมานะคะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำมันมวยอ้อมพกเข้าไปนะแต่ว่าอ้อมไม่ได้ใช้เลยไม่ได้เปิดเลยแต่ตอนนั้นคือคิดว่าถ้าขาไม่ไหวจริงๆก็อยากทาน้ำมันมวยเพื่อให้ขาร้อนนะแต่ไม่ได้ใช้สิ่งที่อ้อมใช้จริงๆคืออันนี้ นี่
อืม
ก็คือต้องบอกก่อนว่านะว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพื่อนๆมันเป็นการรีวิวโดยการเลือกใช้ของของเราเองนะก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ช่วยชีวิตอ้อมจริงๆใน race นะก็คืออันนี้นะเดี๋ยวอ้อมมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงอ้อมถึงบอกว่าช่วยชีวิตอ้อมนะแล้วก็ก่อนเข้า race นะคะอ้อมก็มีน้ำมันมวยครีมนะคะครีมของมวย ก็คืออันเนี้ยก็คือทาก่อนเข้า race ก่อนสตาร์ทเนาะก็คือทำให้ขาร้อนแล้วก็สิ่งที่ใช้เลยกับพี่มินก็จะเป็นอันนี้ อย่างที่แจ้งนะคะไม่มีทุกๆอย่างไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพื่อนก็คืออันนี้เพราะว่าพี่มินมีอาการบาดเจ็บที่ขาเนาะ
ใช่อืม
ก็ถ้าเพื่อนดูคลิปที่อ้อมปล่อยวันรับ bib ก็จะเห็นว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวเนี้ยก็ช่วยพยุงกล้ามเนื้อนะคะซึ่งเดี๋ยวให้พี่มินรีวิวอีกทีนึงนะคะว่ารู้สึกไงแต่สำหรับอ้อมก็คือค่อนข้างจะ
อืม
ก็คือเอาจริงอ้อม save ตัวเองไว้ก่อนแหละอ้อมไม่ได้เจ็บมากแต่รู้สึกต้องบอกว่ารู้สึกนะคะรู้สึกอ้อมถึงติดเนาะแล้วก็ สุดท้ายก็เป็นยาเนาะก็จะมียา2เม็ดนะคะทำไมถึงมียา2อย่างนะคะก็คือยาอันแรกจะเป็นยากันตะคริวอ้อมจะเตรียมไป4เม็ดแล้วก็อันที่2ก็คือ1เม็ดเป็นยาพอนสแตนนะคะเพราะว่าอ้อมเป็นรอบเดือนนะคะก็คือจังหวะดีมากนะคะมาราธอนแรกกับการเป็นรอบเดือนเนาะฉะนั้นการเตรียมตัวของอ้อมค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือไปซื้อโปรตีนมา
อืม
อันนี้ก็คือเรากินหลังวิ่งเสร็จเนาะใช่อันนี้คือเรากินหลังวิ่งเสร็จโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตพูดใน
กินหลังวิ่ง อืม
race ก่อนช่วงกิโลแรกที่ยังไม่เจอพี่มินนะคะ กิโลแรกเนี่ยอ้อมก็พยายามวิ่งคืออ้อมจะแบ่งเป็น15ก็จริงแต่อ้อมก็พยายามวิ่งคุม pace แต่ละกิโลนะคะซึ่ง5กิโลแรกอะอ้อมทำได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าแผนอ้อมคือวิ่ง 4.5 ประมาณ15กิโลเนาะ5กิโลแรกก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 4.5 4.51 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือคุม pace ได้ดีเลยแต่พอ5กิโลหลังก็เริ่มแบบ pace หลุดนิดหน่อยแต่ยังถือว่าคุม pace ได้ดีอยู่นะคะเพื่อนๆก็ยังทำได้อยู่ในระดับที่ดีก็คือ 4.5 ถึง 5 เนาะไม่เกินอะไรเงี้ยแต่พอ5กิโลท้ายเนี่ยความลำบากเริ่มมาแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนตัวเริ่มเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยมันก็หลุดไปที่ประมาณ5ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสมากเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการวางแผนของอ้อมคืออยากวิ่งเร็วก่อนแล้วค่อยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดช่วงแรกเราวิ่งช้าเราก็ต้องไปเก็บช่วงหลังอะไรเงี้ยก็พยายามวิ่งให้ได้ตามแผนนะคะซึ่งอ้อมกินเจลครั้งแรกนะคะก็ ก่อนวิ่งแล้วก็กิโลที่8นะคะก็คือกินเจลอันนี้เนาะก็คือหยิบเจลอันนี้ออกมากินเพราะว่ายังไม่ได้เจลใน race ก็จะหยิบเจลนี้ออกมากินก่อนกิโลที่8นะคะแล้วก็น้ำก็คือเติมทุก2กิโลแต่ว่ากิโลแรกจะเป็นอยู่กิโลที่4ประมาณกิโลที่4เนาะน้ำจุดแรกแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ15กิโลจบเซตเนี่ยก็
อืม
ยังไม่ถือว่าทำได้ดีตามที่วางแผนไว้นะคะแต่ ทำได้ดีที่สุดณเวลานั้นแล้วกันค่ะแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งช่วง
อืม
กับตัว ช่วงกลับตัวคือกิโลที่ 21แต่ก่อนจะถึงกิโลที่21อ่ะกิโลที่14เขามีเจลให้เราอีกรอบหนึ่ง
ประมาณ21
อ้อมก็หยิบเจลใน race นะคะเพราะอ้อมไม่ได้เอาเจลที่ในกระเป๋าเนาะหยิบเจลใน race กินนะคะอีกหนึ่งครั้งก็คือกิโลที่14แล้วก็พอไปกิโลที่21เรากลับตัวมาละคนแรกที่เราเจอคือปาเรารู้แล้วพี่มินใกล้จะมาเพราะว่าปาทักเราก่อนว่าเพราะว่าพี่มินกับปาอยู่
อืม
A4
เวลากลับตัวห้องกลับตัวเราเห็นเจอกันอืม
ใช่เราจะเจอกัน ก็คือปาอยู่ A4 กับพี่มินนะคะแต่ปาจะวิ่งคุม330เนาะส่วนพี่มินก็จะวิ่งคุม pace มาหาออมนะคะเพราะว่า target เรา330ก็จริงนะคะแต่วันที่เรา ซ้อมจบแล้วก็จะเข้า race แล้วเนี่ยก็คือโค้ชประเมินมาที่ 75% นะคะนั่นก็หมายความว่าอ้อมต้องปรับ target ใหม่ซึ่งโค้ชก็แจ้งมาว่าเวลาที่เราจะได้เนี่ยจะเป็น3ชั่วโมง45ถึง4ชั่วโมงนะคะแต่ว่าอ้อมก็ยังรั้นอยู่เนาะอ้อมก็บอกพี่มินว่าอ้อมอยากได้3ชั่วโมง40ต่ำกว่านะคะจาก3ชั่วโมง40เราก็เลยปรับแผนใหม่เป็นแบบวิ่ง45วิ่ง5วิ่ง53อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยปรับแผนใหม่เป็นประมาณนั้น
อืม
แต่สุดท้ายก็คือ ฉันแล้วแหละที่ทำไม่ได้ <laughs> ก็คือพี่มินก็คือพยายามจะช่วยคุมให้นะคะณตอนที่เจอพี่มินก็คือกิโลที่22เนาะก็คือพี่มินก็พยายามจะวิ่งต่อแล้วแต่ตอนนั้นคือเพจอ้อมก็คือหลุดไปแล้วนะคะ
อืม อืม หลุดแล้วอืม
ก็คือหลุดไปประมาณ5กว่าพี่มินยังอยากวิ่ง 5อยู่นะคะเพราะว่าพี่มินวิ่งคุมเพจ5มาตลอดเนาะจนมาถึงอ้อมอะไรเงี้ยเพราะกว่าจะตามอ้อมเจอ
ห้ากว่าอืม
ก็กิโลที่22แล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็คืออ้อมก็พยายามวิ่งแต่ว่า5กว่าก็ยากแล้วเพราะตอนนั้นวิ่ง52
ใช่
53ก็รู้สึกว่า52 53มาคุมได้แต่วิ่งต่ำกว่านั้นก็คือยากมากนะตอนนั้นนะคะเพราะว่า
อืม
คือเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นสะพานดูดวิญญาณจริงๆอ่ะอ้อมไม่ได้กลัวเรื่องคอนกรีต เพราะว่าเราสองคนคือสนามซ้อมคือคอนกรีตนะคะเพราะว่ารอบเมกะบางนาเป็นคอนกรีตนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะซ้อม
อืม
long run ที่รอบเมกะบางนาเนาะไม่งั้นก็คือ
แล้วเมื่อก่อนเราส่งวิ่งที่กระทรวงอ่ะกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คงกินเหมือนกัน
อ๋อกระทรวงก็คอนกรีต <laughs> ใช่ก็เลยไม่ได้กลัวคอนกรีตเท่าไหร่แต่อ้อมเบา pace นะคะเพราะว่าเหตุผลเลยที่เบา pace คืออ้อมเป็นคนที่เป็นรองช้ำถ้าคนที่ติดตามอ้อมจะรู้เลยว่าอ้อมเป็นรองช้ำแล้วก็อ้อมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหารองช้ำเนาะก็คือมันไม่ได้แก้แบบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันทำให้มันเทาแล้วทำให้ซ้อมได้ก็คืออ้อมใช้ลูกบอลเนาะ
อืม
ลูกบอลอยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้อยู่แถวนี้
ว่าอยู่ที่ไหน
ก็คือใช้ลูกบอลนะเพื่อนก็เห็นน้องอ้อมใช้ลูกบอลแล้วก็กลิ้งเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเตรียมตัวให้ดีนะคะแต่พอไปเจอพื้นแข็งๆนะวันที่เข้า race อะ ประมาณกิโลที่26ก็คือเจอละก็คือ ใช่เนี่ยอันนี้จะให้ดู ก็อันนี้เป็นลูกบอลที่อ้อมใช้นวดเท้านะคะ แล้วก็โค้ชแนะนำให้ใช้เป็นหยิบกระดาษทิชชู่ ให้ใช้เท้าหยิบกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปเจอคอนกรีตนะคะ รองช้ำมันมาเพื่อนๆ คือด้วยความที่พื้นมันแข็ง แล้วเราอะลงเท้าเต็มใช่ไหม แล้วเหมือนเรารู้สึกว่ารองช้ำมาเราเบา pace เลย เบา pace แบบไม่ได้ตัวเหนื่อยมากจนวิ่งไม่ไหวนะคะ แต่สิ่งที่กลัวคือกลัวเจ็บรองช้ำเราจะวิ่งต่อไม่ได้นะคะ ก็เลยเบา pace ตอนนั้นก็คือไป 53 เลย น่าจะช่วงกิโลที่ 26 ประมาณนั้นนะคะ ก็คือรองช้ำเริ่มจะมาละ แล้วก็ระหว่าง race นะคะ สิ่งที่อ้อมทำคือ เพราะว่าอ้อมจะเป็นคนที่เคยซ้อมแล้วขาชา ขาเหมือนจะชา เหมือนจะชา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือกลัวเป็นตะคริว สิ่งที่อ้อมใช้ก็คือตัวสเปรย์ ใช่ตัวนี้ ก็คืออ้อมฉีดตลอดทั้ง race เลยนะ พอรู้สึกว่าขาจะชา คือโดยปกติอะ อ้อมจะเริ่มชาจากขาบนก่อนนะคะ อ้อมก็จะฉีดแค่ขาบน อันนี้คือไม่ต้องหยุดนะคะ วิ่งไปแล้วก็ฉีดไป แต่อาจจะเบา pace แล้วก็ฉีดอะไรอย่างเงี้ย แต่จะมีช่วงที่หยุดจริงจังเนาะ ช่วง
30เหรอประมาณ
ใช่ ช่วงนั้นเลยที่พี่มินอ่ะช่วยฉีดให้ ก็จะเป็นกิโลที่เราพักก็คือ 30 กิโลที่
อืม
30 เนี่ยเราไปถึง อ่ะ พออ้อมเบา pace ไปเรื่อยๆจนไปถึงกิโล 30 ใช่ไหม กิโลที่ 30 มันรู้สึกเริ่มวิ่งง่ายเนาะ แต่เราเหมือนพักเซตด้วย สิ่งที่เราทำก็คือเรากินเจล เราสองคนคือเติมเจล กินน้ำ ฉีดสเปรย์ คือทุกอย่างที่ทำแบบช่วงพักเซตก็คือทำไปเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนพักเดินเดินเหมือนให้หัว
อืม
heart rate อะลงประมาณนั้น แล้วเราก็ไปต่อนะคะ ในช่วงนั้นก็จะพักนานนิดนึง
อืม
ในกิโลนั้น เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวต่อสำหรับ 12 กิโลสุดท้ายที่เหลือ
เพราะว่าช่วงนั้นเราก็รู้เส้นทางอยู่แล้วหมายถึงว่าเราปรับตัว
ใช่ใช่เพราะว่าตอนที่เหลือ 12 กิโลอ่ะ
ก็ถือว่าอืม
คือมันจะเป็นเส้นที่เราวิ่ง 21 กิโลของบางแสน
ใช่อืม
21 นะคะ เราก็จะชินละ เพราะว่าบางแสน 42 อ้อมกับพี่มินมาครั้งแรกเนาะ ฉะนั้นเราจะไม่รู้จัก race จริงๆ เราก็แค่ดูในรีวิวใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่เคยเจอจริงๆว่า
อืม
race มันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าช่วง 12 กิโลสุดท้ายเรารู้ว่า race เป็นยังไงแหละค่ะ สำหรับอ้อมการวิ่ง 12 กิโลสุดท้ายอ่ะ คือณตอนที่พาเราพักเซตอะเรายังคิดว่าเรายังจะทำเวลาได้อยู่นะ ตอนนั้น1ชั่วโมง40 อ้อมก็เลยบอกพี่มินว่าขอคุม 53 นะขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวล้าไหมตัวล้ามากตัวไหนมาก แต่ก็ยังพูดว่าขอคุม
อืม
53 นะคะ ยังมีใจที่จะวิ่ง
อืม
คือสำหรับ race เนี้ยอ้อมไม่เคยมีสักกิโลที่อ้อมรู้สึกว่าไม่อยากวิ่งแล้ว ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ ก็คือแต่แค่ปรับตัวแล้วก็วิ่งตามความไหวของร่างกายเนาะ เพราะว่าอ้อมรู้สึกว่าหลังกิโลที่ 30อะมันคือกำไรของอ้อมแล้วนะตอนนั้นที่อ้อมวิ่งอ่ะ เพราะว่าอ้อมซ้อมสูงสุด 30 กิโล ในการซ้อมสูงสุด 30 กิโล คืออ้อมวอร์ม 2 กิโล แล้วก็วิ่งอีก 28 กิโลนะคะ วันนั้นก็คือเยอะที่สุดแล้วก็แค่ครั้งเดียว ฉะนั้นหลังกิโลที่ 31 อ่ะ ก็คืออ้อมต้องปรับตัวเยอะแล้ว แล้วก็อ้อมคิดว่าอันนั้นคือกำไรแล้ว และสิ่งที่อ้อมกลัวคือปีศาจ อ้อมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาทำให้ร่างกายเราวิ่งไม่ไหวหรือเปล่า หรือเราจะไม่อยากวิ่งแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็เป็นสิ่งที่อ้อมกลัวมากเนาะ ก็วิ่งต่อกับพี่มินจนกระทั่งเราไปถึงซุ้มสปอนเซอร์แล้วเราได้พักอีกครั้งนึงก็คือก่อนขึ้นเขาสามมุกนะคะ
อืม
ซุ้มนั้นเราพักนาน ซุ้มนั้นน่ะอ้อมรู้สึกว่าพี่มินเริ่มรู้สึกเหนื่อยละ
อืม
ใช่ไหม
พี่มินเตือนนิดหน่อย
พี่มินว่าพี่มินเดินพี่มินเดินนานกว่า
เพราะกิ นแตงโมกินสปอนเซอร์
ใช่เพราะว่าซุ้มนั้นก็คืออ้อมก็กินแตงโมได้กินแตงโมที่ซุ้มนั้นนะคะแล้วก็กินสปอนเซอร์เหมือนกันเพราะว่าอยากเติมเกลือแร่แล้วก็กินน้ำแล้วก็หันไปพี่มินยังอยู่ข้างหลังอยู่พี่มินพักนานกว่ารอบนี้นะคะค่ะแล้วก็พอขึ้นเขาไปอ่ะ
อืม อืม อืม
คืออ้อมอ่ะลืมฉีดสเปรย์คือจริงๆอ้อมพักเซตตรงนั้นอ้อมควรฉีดสเปรย์เลยแต่ว่าอ้อมลืมเนาะอ้อมก็พอแรกคิดว่าไม่ยังไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ้อมจะฉีดสเปรย์เรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นเขามาแป๊บนึงเนาะอ้อมบอกพี่มินว่าเอ้ยขาหนูอ่ะมันเหมือนจะชาแล้วหนูต้องฉีดสเปรย์ก่อนนะเดี๋ยวหนูวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยพี่มินก็
อืม อืม
มาช่วยฉีดสเปรย์ให้นะคะอ้อมถึงบอกว่าตัวเนี้ยคืออ้อมใช้ทั้ง race เลยนะ ก็ขึ้นเขาไปไม่ได้วิ่งเร็วมากนะคะเพราะตอนนั้นในความรู้สึกอ่ะอ้อมอยากวิ่งแค่จบละ เพราะอ้อมกลัวอย่างที่บอกอ้อมกลัวว่าอ้อมจะเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าอ้อมเห็นคนอ่ะเป็นตะคริวเยอะมากเพื่อนๆอ้อมต้องบอกก่อนว่าข้างทางที่เราวิ่งไปอ่ะคือ
อืม อืมก็มีคนเดินก็มี
มีคนเดินแล้วก็มีคนเป็นตะคริวเยอะมากใจเราก็แอบกลัวเหมือนกันเพราะเราก็ซ้อมไม่ถึงเนาะ
อืม
แต่ก็พยายามวิ่งแต่ลดเพสนะคะซึ่งก็บอกพี่มินว่าแบบช่วงหลังๆมาเริ่มบอกพี่มินว่าขอแค่วิ่งให้จบจากที่ตอนแรกกิโลที่30ยังมีแรงฮึดว่าอยากคุมยังอยากคุมอยู่นะ140อะไรอย่างเงี้ยก็ขอแค่วิ่งให้จบแล้วพี่มินก็พูดให้กำลังใจ
อืม
<laughs> ก็คือบอกว่าเราอะซ้อมอะไรนะ
สู้ๆสองวิ่งหนัก
ซ้อมวิ่งหนักฝนตกเราก็ซ้อม
ใช้เวลาฝนตกก็สองอะไรก็สอง
<laughs> ก็อยากให้แบบว่ายังอยากให้ทำเวลาคือเราอ่ะก็ยังอยากทำเวลาแต่ว่าเวลาที่เราอยากทำตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่340แล้ว
อืม อืม
แต่เราอ่ะอยากแบบวิ่งให้จบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยให้กำลังใจใน
อืม
race แต่คอยให้กำลังใจเราแต่ตัวเขาก็คือจะไม่ไหวแล้วนะตอนนั้นในความรู้สึกคือพี่มินก็คือเหนื่อยมากๆแหละเพราะว่า
อืม อืม
พี่มินซ้อมสูงสุดแค่
ยี่สิบเอ็ดอืม
21 กิโล แล้วก็มีอาการบาดเจ็บแต่โชคดีที่อย่างที่บอกว่าเราติดตัวนี้เนาะมันก็เลยรู้สึกว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะใน
ใช่ อืม
race ก็มีความรู้สึกแล้วก็พอไปถึงกิโลที่39หรือเปล่าแบตหนูหมดอะ38หรือ39
ประมาณ38 39
ก่อนขึ้นเขาสามมุกอะค่ะก่อนเนินสุดท้ายเนินสูงเนินสุดท้าย
รู้สึกอืม
ก็คือเนินนั้นอ้อมบอกพี่มินว่าโอเคเราจิบน้ำก่อนเนาะถ้าเห็นใน race อะมันจะมีน้ำก่อนขึ้นเขาเนินสุดท้ายเนาะอ้อมก็บอกพี่มินว่าอันนี้หนูขอเดินเพราะในใจอะคือแบบเราไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยาก ก็คือเขานั้นมันจะทำให้เราเหนื่อยถ้าเรายังพยายามวิ่งขึ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกแบบนั้นเราก็เลยแบบว่าเดินนี้หนูขอเดินแล้วกันแล้วก็เดี๋ยววิ่งต่ออะไรเงี้ยพี่มินก็โอเคให้เดินแล้วก็วิ่งต่อแล้วช่วงนั้นก็คือแบบก็วิ่งลงมาเรื่อยๆช่วงบนเขาต้องบอกก่อนว่าไม่ได้คุมเพสเลยนะคะก็เพสประมาณ6กว่าประมาณนี้เลยนะ3ประมาณ3กิโลนะก็วิ่งเรื่อยๆเลยค่ะตอนนั้นก็คือไม่ได้โฟกัสอะไรมากนอกจากพยายามวิ่งให้จบ
อืม อืม
วิ่งเรื่อยๆไม่หยุดต้องบอกก่อนใน race เนี้ยถ้าไม่ใช่พักเราไม่เดินเนาะเราไม่เดินเลยทั้ง race นอกจากเวลาที่เราพักหรือว่าเวลาที่เราหยุดฉีดสเปรย์นะคะแต่ว่าเราไม่เดินจะวิ่งช้า อะไรเงี้ยเราก็คือวิ่งแต่ว่าไม่ได้เดินเขามีเดินแค่ตำแหน่งเดียวก็คือตรงขึ้นเขา
คุณเครื่องเขาสมุ
มีแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็วิ่งลงมาเนาะก็เหลือ2กิโลสุดท้ายพี่มินก็พยายามจะบิ้วเราอีก <laughs> ให้เราวิ่ง
อืม
แต่ความรู้สึกคือมันร่างกายอ้อมอะมันล้ามากแล้ว แต่ว่าอ้อมก็สิ่งที่อ้อมกลัวอย่างที่บอกอ้อมกลัวปีศาจอ้อมกลัวอ้อมไปเนาะจะไปน็อกตรงไหนสักที่นึงก่อนจะถึงเส้นชัยอะไรเงี้ยอ้อมก็เลยวิ่งประคองมาพี่มินก็บอกว่าวิ่งสิวิ่งสิจนกระทั่งมา ประมาณ1กิโลพี่มินก็บอกให้อ้อมวิ่ง
เพราะ เห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วอืม
ใช่แต่ว่าเส้นชัยไกลมากถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะมันเห็นตั้งแต่1กิโลกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วเพราะเรามาวิ่งบางแสน10บางแสน21อะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันไกลเราก็ไม่กล้า
อืม
sprint แล้วก็ไม่กล้าเพิ่มความเร็วนะคะ แต่เราก็พยายามเพิ่มนิดนึงเพราะว่ากิโลที่41อ่ะอ้อมวิ่งประมาณ5:15
อืม
ก็พยายามเพิ่มแหละ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มเร็วมากจนกระทั่ง500เมตรสุดท้ายอ้อมรู้สึกว่า
อืม
โอ้ฉันยังมีแรงอยู่ ไม่เคยรู้ตัวว่าตัวเองยังมีแรงอยู่นะคะ ก็เลย sprint โดยที่พี่มินไม่รู้ด้วยว่าจะ
อืม
sprint ก็วิ่งวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ feeling ก็คือตอนนั้นก็คืออยากใช้แรงให้หมดละเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วจริงๆแค่500เมตรอะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปถึงเส้นชัยคืออยากจะบอก
อืม
feeling ว่าแบบ มันดีมากขาที่อ้อมแตะเส้นชัยอะในความรู้สึกอ้อมข้างในคือแบบเออ full แรกมันจบแล้วมันจบแล้วแบบน้ำตาจะไหลแล้วก็ฮุบไว้เรากลัวรูปไม่สวย <laughs> แล้วเราก็ฮุบไว้แล้วก็แบบกลายว่าเออหน้าเส้นชัยอ้อมได้รูปแบบ
อืม
feel แบบเยอะมากในความรู้สึกคือมันก็เป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆที่ทั้งดีใจทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือมันร้องไห้เพราะมันดีใจมาก เพราะมันเป็น full แรกของอ้อมเลยเนาะ แต่ว่าเราก็ทำได้สำเร็จโดยที่เราไม่เจอปีศาจเนาะ เราไม่ได้อยากหยุดวิ่งหรือเราไม่เดินแบบไม่ได้อยากแบบเดินเพราะเราเจ็บหรืออะไรเลย
อืม
คือความรู้สึกคือมันดีมากๆเลยค่ะ แล้วสุดท้ายคือเรายังมีแรง sprint ถึงเวลาจะไม่ได้ตามที่อ้อมอยากได้คือ1:40เนาะ แต่เวลาก็ไม่ได้เกินจากที่โค้ชบอกก็คือ1:45อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า
345
เออ3:45อ้อมก็รู้สึกว่า ทำดีที่สุดแล้วสำหรับ มาราธอนแรก ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็รู้สึกดีมากๆค่ะสำหรับมาราธอนแรกมันทำให้เราอยากไป มาราธอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ เดี๋ยวเรามารีวิวของกันนะคะ เพราะว่า ใน race ก็น่าจะมีประมาณนี้ พี่มินอยากมีอะไรพูดใน race ไหม
อืมก็อันนี้คือครั้งที่สอง วิ่งฟูลมาราธอนที่ไทย
ที่ไทย
ก็เลยคิดว่า ครั้งแรกล่ะก็นานแล้วอะประมาณ2 ปี3 ปีเมื่อก่อน
วิ่งที่งาน
จอมเบอร์
แต่จอมบึงสนามง่ายอะ
อ่า
ง่ายกว่าที่นี่ง่ายกว่าที่นี่ค่ะ
ใช่ใช่ แต่ อยากมีเป้าหมายวิ่งได้ประมาณ330
อืม
345
อืม
อันนี้ก็ยังไม่เคยคิดแบบนี้แต่ก็เป็นครั้งแรก
อืม
ก็ต้องใช้ใจสู้
เพราะว่าซ้อมไม่ถึง
ใช้เต็มที่เลยใช่เพราะว่าก็ส่งไม่ถึงเหมือนกัน
เพราะว่าซ้อมใช่ซ้อมไม่ถึงจริงๆครั้งนี้
ใช่ก็เลย พยายามวิ่งให้ดีเพราะว่าก็ต้องเป็น pacer
เซอร์ให้อ้อมจบ
อ้อม ให้ก็ต้อง อะไรให้กำลังใจเองว่า ต้องวิ่งไทวิ่งได้เต็มที่เลย <laughs> ใช่
ก็ต้องลากอ้อมด้วยแล้วต้องให้ตัวเองแบบจบด้วย
ใช่ใช่ สุดท้ายก็ต้องถ่ายวิดีโอด้วยนะ
<laughs> ก็ประมาณใน race ก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเป็น
อืม
race ที่สนุกแล้วก็ เป็น race ที่อ้อมรู้สึกว่าอ้อมมีความทรงจำดีๆใน race ค่ะ ถึงมันไม่ใช่แบบว่า PB สิ่งที่ตัวเองอยากได้อะไรเงี้ย แต่ตัวเองคิดว่าไม่เป็นไร เพราะตัวเองก็ซ้อมไม่ถึงเนาะ ก็คือมาราธอนต่อไปก็คือตั้งใจว่าจะซ้อมให้ดีเพื่อไป
อืม
เพราะว่าเรามี
อืม
มาราธอนที่2ที่เราจะลงก่อนไปมาราธอนที่ไต้หวันนะคะ ก็คือเป็นมาราธอนที่จอมบึง อันนี้สนามจะง่ายกว่าละ แต่ว่าพยายามจะซ้อม long run ให้ถึง เพื่อดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนก่อนที่เราจะไปทำ
อืม
sub 30ที่ sub 330ที่ไต้หวันเนาะ เพราะว่า race นั้นก็คืออยากได้ sub 330นะคะ เราจะพยายามเนาะ แต่ว่า จอมบึงเนี่ยเป็น race ที่เราตั้งเป้าหมาย sub 330เหมือนกัน แต่ว่าเราคิดว่ามันเป็น 330ถึง335มากกว่า มันไม่ใช่ 330 เพราะว่า
อืม
อากาศที่ไทยไม่ได้ดีเหมือนที่ไต้หวันอะไรเงี้ย ก็อยากไปทำ sub 330ที่ไต้หวันมากกว่า แต่ว่าที่ไทยก็อยากให้ตัวเองซ้อมให้ถึงก่อน แล้วก็เป็นเหมือนไป test สนามก่อนว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามารีวิวของกันนะคะ อันนี้ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์เนาะ ถ้าเพื่อนอยากตามคือตามได้เลยเนาะ ก็คือน้ำมันก็คือครีมมวย คือปกติครีมอันเนี้ยมันจะมีหลายยี่ห้ออยู่แล้ว ก็คือไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะใช้ยี่ห้ออะไร เพราะว่าอ้อมจริงๆอ้อมก็ใช้หลายยี่ห้อ แต่ว่าที่ใช้ยี่ห้อเนี้ยมันหาซื้อง่ายตามเซเว่น ต้องบอกก่อนอันนี้คือหาซื้อง่ายตามเซเว่นมาก ก็จะมีแบบซองแบบนี้ แล้วก็มีแบบนี้นะคะ
อืม
ก็คือมันจะช่วยให้ขาร้อนเร็วมากเลยค่ะเวลา warm up อ้อมก็เลยจะเป็นคนที่ชอบทาครีมก่อนที่จะไป warm up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะร้อนแล้วก็ทำให้ตัวเราร้อนเร็วอะไรเงี้ย เอาจริงๆมันคือเพิ่มความมั่นใจให้อ้อมนั่นเองนะคะ แต่ครั้งต่อไปอ้อมจะไม่พกอันนี้เข้า race แล้วนะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะ แล้วก็ เจลนะคะ เจลกินยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ อ้อมไม่ได้ระบุ เพราะว่าจริงๆ คืออ้อมก็หัดกินยี่ห้อนี้ เพราะว่าเดิมทีอ้อมกินอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ แล้วก็ยี่ห้อนั้นมันเป็นช่วงที่อ้อมไปวิ่งแล้วมันไม่มีขาย มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้อมอ่ะ
อืม
ไม่ได้กินเจลตอนเข้า race นะคะ อ้อมก็เลยหัดกินยี่ห้ออื่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบวกกับที่งานอ่ะมีเจลยี่ห้อนี้นะ อ้อมก็เลย
ใช่พอดีพอดี
ใช่ อ้อมก็เลยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ
ใช้ยี่ห้อนี้อืม
คือจริงๆตอนแรกอ้อมเคยเห็นรีวิวเนาะ เขาบอกกินประมาณ5ซอง แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆนะ
อืม
อ้อมกินกิโลที่8 กิโลที่ 14 แล้วก็ไป 30 เลยนะคะ อ้อมกินแค่นั้น
อืม
เพราะจริงๆอ้อมเป็นคนไม่กินเจลอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆตามอ้อมที่ First Marathon จะรู้ว่าอ้อมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเจลซ้อมเนาะ ซ้อม21ก็คือกินแค่ซองเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอไปถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออ้อมรู้สึกอิ่ม
อืม
มันกินไม่ไหวอ่ะ มันอิ่มอ่ะ ไม่รู้จะบรรยายว่าไง แต่มันอิ่ม แต่คิดว่าน่าจะพอมีแรงวิ่งต่อ เพราะว่าอ้อมช่วงท้ายๆอ้อมไม่ได้วิ่งเร็วมากอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ้อมก็เลยกินไปแค่3ซอง ทั้งหมดรวมก่อนวิ่งก็กินไปแค่4ซองนะคะ ครั้งหน้าก็คือจะไม่พกไปเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันเหลือกลับมา2ซองนะ ครั้งหน้าคือจะลดเจลลงนะคะ แล้วก็จะเอาไปแค่จำเป็น
อืม
เพราะว่าจะไม่เอากระเป๋าไปแล้วเนาะ เพราะว่าการมีกระเป๋าอะ ถ้าเพื่อนๆเห็นในรูปอะ
อืม
มันเป็นเหมือนภาระอะ เพราะว่ามันหนักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามเอาเจลไปแค่ที่เราจะกินอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องเอาไปเยอะมากค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะ ครั้งหน้ายังจะพกอยู่นะคะ เพราะว่าตัวอ้อมอะ มันยังมีปัญหาเรื่องการซ้อม long run แล้วเป็นตะคริว หรือว่าเป็นขาชาอะไรเงี้ย อันนี้ก็คืออ้อมรู้สึกว่าก็สามารถช่วยอ้อมแบบวิ่งจนจบ ไม่รู้ว่าใช่เพราะมันหรือเปล่านะ แต่ว่า คือทุกครั้งที่ฉีดอะมันทำให้อ้อมไปต่อได้อะมันสร้างความมั่นใจให้เราแหละอ้อมก็เลยใช้อันนี้ก็คือแนะนำนะอันนี้คือดีอ้อมก็จะพกเข้า race ต่อไปนะคะแล้วก็ยากันตะคริวเนาะอ้อมก็กินอยู่จริงๆอ้อมตั้งใจจะกินทั้งหมด5เม็ด5เม็ดก็คือ กินก่อนเข้า race 1เม็ดอันนี้พี่มินก็กินแต่พี่มินกินแบบกินเขาเรียกว่าอะไรครบเนาะแต่อ้อมกินไม่ครบ
ใช่พี่มินครบ
แต่พี่มินกินครบ แต่อ้อมกินไม่ครบเพราะว่าตอนนั้นสมองอ้อมก็คือจำไม่ได้ว่ากิโลที่เท่าไหร่ต้องกินอะไรแล้วนะคือมันเหมือนมันกินไม่พร้อมกันนะอ้อมก็เลยงงๆนิดหน่อยก็กินเข้า race แล้วก็กินกิโลที่10อะไม่ได้กินไปกินที่20กับ30มันก็เลยกลับมาเม็ดนึงนะคะแต่ รอบเดือนก็คืออ้อมกินก่อนเข้า race เนาะก็คือพอนสแตนอะแต่ว่าใน race ไม่ได้กินแล้วเพราะว่าไม่ได้มีอาการก็คือจะถ้าปวดท้องก็จะกินแต่นี่ไม่ได้ปวดท้องก็เลยไม่ได้กินแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็ให้พี่มินรีวิวดีกว่าเพราะว่าพี่มินเจ็บกว่าอ้อมอ้อมเจ็บอ้อมรู้ว่าอ้อมเจ็บเพราะว่าตอนที่เขาอ้อมให้เราให้เขาติดให้เนาะเขาจะกดหาตำแหน่งเจ็บก่อนเราก่อนนะคะเราก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเราเจ็บจริงๆแต่แค่มันยังไม่ออกอาการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอติดเพื่อพยุงมันให้มันหนึ่งก็คือให้เรามั่นใจแหละสองก็คือให้มันพยุงกล้ามเนื้อส่วนที่เจ็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของอ้อมไม่ได้เจ็บมากเนาะแต่ของพี่มินเจ็บมากก็เลยอยากให้พี่มินเล่าถึงตัวนี้ที่ติดหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างใน
ใช่ อืม
race
อืม ก็เลยเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ พี่มินมาซ้อมวิ่ง ไปงานวิ่งก็ไม่เคยติดแบบนี้
เลยไม่เคยติดสักครั้ง
เลยใช่แต่ ก่อนไปฟูลมาราธอนก็ไม่เคยใช้แต่ ดูเองอะว่าขาเจ็บอยู่แล้วก็ต้องใช้ว่า
ลองดู
ก็ต้องอยากลองดูเพราะว่าก็ต้องอยากให้ช่วยอยากวิ่งให้จบอยากวิ่งให้ดีเพราะว่าซ้อมก็ยังไม่ถึงก็คิดว่าก็ลงได้ก็เลยไปทำติด
ไป ติด
เออ
เขาก็จะจับ
ติดแล้วก็รู้สึก เพิ่งติดก็รู้สึก ไม่มีอะไรพิเศษก็เฉยๆ ก็เลย ไปวิ่งเลยแต่วิ่งแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่
ไม่เจ็บ
ใช่อ่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บ
อืมไม่รู้สึกเจ็บเลยก็รู้สึกตรงนี้ก็รู้สึกหายแล้วหายแล้ว
ตำแหน่งนั้น <laughs>
ก็รู้สึกดีอืม
ใช่ก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆเนาะเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์มานะแต่ว่ามันใช้แล้วมันรู้สึกว่าดีใน
อืม
race อะค่ะก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีปัญหาก็ลองใช้กันดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายพอเราวิ่งเสร็จ เราก็คือได้มาแหละก็คือเอาจริงๆซื้อเพราะพรีเซนเตอร์
อืม
ต้องบอกก่อนซื้อเพราะพรีเซนเตอร์แต่ว่าก็กินก็ตอนที่เสร็จแล้วก็กินเพราะว่าวันนั้นอะอ้อมกับพี่มินไม่อยากกินข้าว มันเป็น feeling ที่เหมือนเหนื่อยมากเนาะไม่อยากกินข้าวอะไรแล้วก็เลยเติมโปรตีนกันอะไรอย่างเงี้ยณวันนั้นก็พยายามเติมโปรตีนแล้วก็กินน้ำเยอะมากหลังจบ
อืม อืม
race แล้วตอนเที่ยงเราถึงเริ่มกินข้าวกันนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวเหนื่อยมากๆแล้วอ้อมก็ไม่ได้อยากทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ดีนะคะเพื่อนต้องกินเนาะแต่ว่าด้วยความที่อ้อมไม่ทานอาหารเราก็กินโปรตีนเนาะก็ถือว่าช่วยได้อยู่ก็ถือว่าซ่อมแซมได้เร็วนะคะเดี๋ยวมาพูดเรื่องอาการหลังซ้อมดีกว่าคือภาพในหัวที่มาราธอนแรกสำหรับอ้อมอ่ะมันจะเป็นแบบที่มีคนรีวิวให้อ้อมฟังอ่ะมันจะเป็นแบบการเดิน
อืม อืมซอมบี้
บันไดเป็นซอมบี้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วอยากจะบอกว่าอ้อมไม่มีอาการ คืออ้อมไม่คิดว่าตัวอ้อมจะดีขนาดนี้นะต้องบอกก่อนแต่อาจจะเป็นเพราะว่าอ้อมไม่ได้ใช้ความ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร ความเหนื่อยที่แบบ 120% หรือ 130% นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอ้อมเบา pace เนาะ เบา pace เพื่อให้วิ่งจบอะไรอย่างเงี้ย อ้อมถึงมีแรง
อืม
sprint นะ มันก็เลยทำให้อ้อมรู้สึกว่าร่างกายอ้อมอ่ะ มันยังไม่ได้ใช้จนแบบว่าหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมันก็เลยแบบ ฟื้นฟูเร็ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้หมดอะไรเงี้ย ก็เลยแบบฟื้นฟูเร็ว แล้วขาคือก็เดินได้ตามปกติ ใช้ชีวิตก็ปกติ คือวันที่อ้อมซ้อม long run ตอนเช้า 15 กิโล เย็น 25 กิโลวันนั้นอะ ยังเหนื่อยกว่าการวิ่งมาราธอนที่ผ่านมานะคะ ก็คือเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยกว่า เพราะมันความเหนื่อยมันจะบอกเราว่าเหนื่อยจนเราอยากนอนอะไรเงี้ย
อืม
แต่วันที่ไปมาราธอนมันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย มันเหนื่อยแต่มันไม่ได้เหนื่อยถึงขั้นแบบเราอยากนอนอะไรเงี้ย ก็พยายามพักค่ะ แล้วก็พักประมาณ 2 วันเนาะ แล้วก็ไปวิ่ง Recovery กัน
อืมประมาณ2 วันอืม
วิ่ง Recovery ก็โอเคเนาะ เพราะว่าเราวิ่งช้าเช็คร่างก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วอีกวันนึงเราก็ไปวิ่ง Recovery แต่เป็น pace ที่เร็วขึ้น
อืม
ก็รู้สึกว่าขาค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็กลับมาค่อนข้างเร็ว ก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเหมาะที่จะไปมาราธอนอีกนะจ๊ะ <laughs> แต่คนนี้คือแบบ <laughs> เพราะว่าจอมบึงต้องเล่าก่อนว่าเราอ่ะเพิ่งมาสมัครเนาะ ก่อนปิดจอมบึงเนี่ยปิดประมาณวันที่
อืม
12 อ้อมกับพี่มินเพิ่งสมัครนะคะ เพราะเพิ่งตกลงกันว่าอยากไปจอมบึงก่อนไปไต้หวันเพราะว่าไต้หวันเนี่ยอยากให้เป็นสนามที่ชัวร์แล้วว่าจะทำได้
อืม
ก็เลยอยากไป test จอมบึงอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าสนามจอมบึงง่ายกว่า แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เขามี label แล้วนะคะ
อืม อืม
ก็มีแบบรับรอง เพราะอ้อมอยากได้ certificate ไปยื่นบอสตันเนาะ ก็คือจริงๆเป้าหมายอ้อมก็คือไปบอสตันด้วย certificate 335 นะคะ แต่ว่าอ้อมก็อยากได้ทำเวลาได้ดีกว่าที่แบบต้องยื่นเนาะ ก็เลยตั้ง target ไว้ 330 นะคะ เพื่อนๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะสำหรับการทำ New PB เพื่อไปยื่น certificate ไปบอสตันนะคะ ค่ะ ใน race ก็อ้อมมีประมาณนี้การพักผ่อนอ้อมก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้มาแชร์ตารางซ้อมแล้วนะคะสำหรับมาราธอนถัดไปนะคะ แต่ว่าอ้อมคิดว่า คุยกับพี่มินไหมว่าหลังจากนี้อาจจะไม่ได้รบกวนโค้ชแล้วเนาะในการออกตารางซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เพราะโค้ชก็ดูแลอ้อมมาตลอดเลย แล้วก็คือดูแลให้เฉยๆนะคะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณโค้ชมากเลยนะคะสำหรับ EP นี้ก็อยากจะขอบคุณโค้ชเดี๋ยวโค้ชจะมาเจอกับเรา
อืม
โค้ชจะมาเจอกับเรา น่าจะมีคลิปสัมภาษณ์โค้ชแหละ
ใช่ จะเจอโค้ช
ใช่ เดี๋ยวจะเจอโค้ชแล้วเพราะโค้ชจะมาที่ไทยนะคะ
ในช่องเรา
ก็จะมาทำความรู้จักโค้ชอ้อมกันนะคะ แล้วก็ต่อไปเราน่าจะปรับตารางซ้อมเองเนาะ เพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาโค้ชเยอะ
ใช่ เราปรับเองได้แล้วไอ้
ใช่ เพราะว่าอ้อมจะปรับจากตาราง
อ่า
12 week ที่โค้ชให้นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น 12 week ที่อ้อมซ้อมไม่ถึงใช่ไหมครั้งหน้าคือจะพยายามปรับแล้วก็ซ้อมให้ถึงค่ะ
อืม
จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อไปสนามที่ 2 ของเราที่จอมบึงนะคะสำหรับ race อื่นมี race ที่สำคัญก็จะเป็น race ของ ATM เนาะ
ATM
ช่วงนี้อ้อม
บางแสน21 อ่า
ใช่ ATM ก็คือ ATM 10 ที่จะไปทำ New PB แล้วก็เป็นบางแสน 21 ที่จะไปทำ sub 140 สำหรับสนามบางแสนนะคะ เพราะว่าสนามที่แล้วอ้อมทำเป็น 142 43 นะคะ ซึ่งพี่มินก็เป็น pacer เนาะ รอบนี้เราก็จะพยายามทำเวลาให้ดีขึ้นสำหรับสนามนี้ค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็เหมือนมาเมาท์มอยให้ฟังแหละว่าเกิดอะไรขึ้นใน race บ้างก็
อืม
อยากจะบอกว่าการวิ่งมาราธอนแรกสำหรับอ้อมนะคะ การปรับตัวใน race คือสำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าเราเองอ่ะไม่เคยวิ่งสำหรับเพื่อนๆที่วิ่งแล้วเขาก็จะมีการปรับตัวอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เป็นการปรับตัวแบบฉบับของอ้อมนะเพราะอ้อมไม่เคยวิ่งมาราธอนเลยเนาะไม่เคยรู้ว่าอ้อมจะเป็นอะไรกิโลที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันทำให้อ้อมแบบบางครั้งอ้อมก็ไม่กล้าหรือบางครั้งอ้อมก็อาจจะกล้าเกินไปเหมือนช่วงแรกที่กล้าวิ่งเร็วเกินไปอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วอ้อมก็ต้อง drop ลงมาเพื่อให้ตัวเองจบมาราธอนเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองแบบมีภาพจำไม่ดีอะเกี่ยวกับมาราธอนแรกอะไรเงี้ยเพราะตัวเองกลัวเหมือนกันกลัวว่าตัวเองจะขยาดมาราธอนนะคะก็เลยพยายามปรับใน race ตลอดเวลาปรับตัวตลอดเวลาเพื่อที่จะให้เราจบมาราธอนแรกค่ะของอ้อมก็มีประมาณนี้
อืม ก็อย่าให้เพิ่งบอกว่า หลัง วิ่งจบมาราธอนแล้วเพิ่งรู้สึกยังไงเพราะว่าให้เพิ่งเชื่อให้เราดูก็ได้
ใช่ค่ะ ก็คือสำหรับคนที่จบมาราธอนแรกหรือคนที่จบมาราธอนแล้วเจออะไรใน race บ้าง มาแวะมาคุยกันสำหรับ EP นี้นะคะ ไว้มาแชร์กันว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆเนาะที่กำลังจะไปมาราธอนแรกหรือว่าอยากจบมาราธอนแรกมาแล้วมีเป้าหมายจะไปมาราธอนที่2แล้วก็เข้ามาคุยกันค่ะ
ได้ อืม
ค่ะสำหรับ EP นี้อ้อมกับพี่มินก็มีประมาณนี้เนาะ
อืม
สำหรับFirst Marathon ก็เป็น EP สุดท้ายจริงๆแล้วนะ <laughs> รอบนี้ก็คงจะหมดแล้วสำหรับ First Marathon นะคะสำหรับ EP หน้าที่เราจะเจอก็จะเป็น Race Vlog กับวิ่งไหน
วิ่งไหนไปด้วย
ไปด้วยก็น่าจะเป็นอันนี้หลักๆเนาะที่เราจะเจอกันใน RunnerPedia นะคะค่ะสำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้ฝากติดตาม RunnerPedia ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย